สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวนาทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกๆคนครับ ท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ช่องการรีวิวข้าวเหนียวนะครับ สายพันธุ์ไทยนะครับ อยู่กับผมนายชัดเจนครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงนะครับข้าวเหนียวนะครับ สายพันธุ์น่านห้าสิบเก้านะครับ น่านห้าสิบเก้านะครับ เบอร์สิบเจ็ดและเบอร์สิบแปดนะครับนะครับ ซึ่งแปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะฮะ ก็อยู่ที่อำเภอดอนจานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นแปลงของพ่อตาแม่ยายของผมเองนะฮะ ซึ่งแปลงของผมก็อยู่อำเภอนาคูเนาะ ห่างกันก็ประมาณแปดสิบโลนะครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น แปลงนี้เนาะสองแปลงนี้เป็น น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ของตราเขี้ยวงูทองนะครับ ของพี่เก่งนะครับ ของทีมงานป่าคายจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ นะครับ ก็เอามานำมาปลูกต่อที่กาฬสินธุ์ตอนนี้ก็อายุได้ ประมาณเดือนแล้วนะฮะ เดือนกว่านะครับ เดือนกว่า นะครับ เดือนกว่าหลังปักดำเนาะ นับจากวันปักดำไป ปักดำไปเสร็จประมาณวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับ ปักดำพร้อมกันนะครับสองแปลง นะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับ ของแปลงนาคูกับแปลงดอนจานนะครับ ก็ดำเสร็จแล้วก็ ยี่สิบมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งก็ ตอบสนองต่อปุ๋ยดี เขียวปึ๊ดประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ ก็ยังเขียวอยู่นะครับ <laughs> เขียวอยู่อย่างที่เห็นนะครับ เบอร์สิบเจ็ดก็จะมีอยู่นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้แล้วก็นะครับ อีกสองแปลงที่อยู่นู้นนะครับนะสองแปลงก็รวมเป็นสามแปลงนะครับ เบอร์สิบแปดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบอร์สิบแปดนะครับ มีสองเบอร์นะครับ เบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปด นะครับ เบอร์สิบแปดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีก็ สองแปลงเหมือนกันนะครับ นะครับสองแปลงเหมือนกัน ก็พื้นที่ก็ประมาณสองไร่กว่าเกือบสามไร่นะครับ สองไร่กว่านะครับ อันนี้คือเบอร์สิบแปดนะครับ แปลงนี้ ทำการปักดำด้วยแรงงานคนนะครับ ปักดำด้วยแรงคนนะครับ จ้างคนดำ นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ อันนี้คือเบอร์แปลงเบอร์สิบแปดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกอหญ้าเนาะอ่ามีหญ้าสโหนขึ้น นะครับ แล้วก็มีกอข้าวปนนะครับ กอข้าวปนนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ ลงไปเก็บกันเลยเนาะ ผมพาทุกท่านไปเก็บเลยนะฮะ สิ่งสำคัญในการทำเมล็ดพันธุ์ก็คือการเก็บข้าวปนเนาะ นะครับ พันธุ์ปน นะครับ พันธุ์ปนก็สังเกตง่ายครับ นะครับ นี่ฮะ ลำต้นใบจะ ไม่เหมือนเขานะครับ นะครับ นะครับ สีจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ก็โยนทิ้งไป นะครับ ความสูงของปลายใบก็จะสูงกว่าเขานะครับ นี่ครับ ก็ชี้โดชี้เดอย่างเงี้ยครับเท่าที่เห็นเนาะเราก็ต้องเก็บออกนะครับ ต้องเก็บออกตอนนี้อยู่ในระยะแตกกออยู่นะฮะ ลงไปเก็บกันเลยเนาะนะฮะ ผมก็พยายามให้กระชับพ่อตาผมเนาะ นะครับช่วยกันดูแลช่วยกันเก็บกับแม่ยายเนาะครับนี่ครับ กาลำต้นเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะสีเขียวอ่อนนะครับไม่ใช่สีเหลือง สีเขียวอ่อนแล้วก็ใบเขาจะสูงกว่าต้นข้าวเราเราก็ดึงออก ประเด็นคือมีกี่อันก็ต้องดึงออก นะครับมาไม่มาไม่หมด ก็พอได้นะครับ เอาให้หมด ถ้าจะให้ชัวร์ก็เอาทั้งกอแต่ว่าเสียดายครับ อย่างน้อยออกไปแล้วหนึ่งนะครับ ไปดูกอต่อไปนะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับใบสีเขียวอ่อนต่างกับเพื่อนเขานะฮะ ก็มองเห็นชัดเจนนะครับก็คัดออกนะครับ พาทุกท่านมาคัดข้าวปนเนาะ เป็นข้าวปนในระยะ แตกกอนะครับแตกกาบแตกกอ นี่อันนี้ออกหมด นะครับ มาทั้งกาบทั้งกอเลยนะครับ นี่คือตัวข้าวปน สำคัญนะครับ ก็ ต้องเอาออกนะครับเนาะ หญ้าถามว่ามีไหมก็มีนะครับนี่ครับหญ้าก็มีเท่าที่เห็นนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ขาดน้ำไปนะครับน้ำก็เพิ่งมาให้ขังได้ไม่กี่ไม่กี่อาทิตย์เนาะ นี่ครับอันนี้คือ หญ้าที่กำลัง ออกดอกนะครับแก่แล้ว มาเก็บออกนะครับอันนี้มากับต้นกล้าเลยนะครับ ก็เก็บออกครับ ลักษณะ ของเบอร์สิบแปดนี่ค่อนข้างจะมี นะครับปลายใบค่อนข้างสีเหลืองเนาะ นะครับนะครับข้อสังเกตนะครับ ปลายใบค่อนข้างมีสีเหลืองสีส้ม นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าเกิดจากอะไรแต่ เดาว่าน่าจะขาดธาตุธาตุโพแทสเซียมนะครับเนาะ นะครับ เพราะยังอยู่ในช่วงระยะแตกกาบแตกกอช่องว่างของกอยังเยอะอยู่นะครับ พวก โรคเชื้อลงเชื้อรานี้ก็ยัง ยังไม่น่าจะยังไม่น่าเข้ามาใกล้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ผมก็ไม่ไม่เชื่อ ก็จะลองเติมปุ๋ยดูนะครับเนี่ยครับจุดนี้ครับเบอร์สิบแปดเนี่ย มีจุดที่ค่อนข้าง ใบเป็นสีเขียวอ่อนเนาะ นะครับ มีบางจุดนะครับ นะครับบริเวณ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 นี้นะครับ เขียวอ่อน นอกนั้นก็โอเคครับ เขียวดี แต่ดูแล้วเหมือนจะจืดปุ๋ยแล้วนะฮะ ก็ต้องเติมปุ๋ยแล้วก็สังเกตกันอีกรอบหนึ่ง ว่าใบส้มหายไหม นะครับ ใบสีส้มหายไหม เบอร์สิบแปดก็ เท่าที่สังเกตก็คือความ ความแข็งแกร่งความแข็งแรงของเขาเนาะยัง ยังสู้น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดยังไม่ได้นะครับ เท่าที่สังเกตดูเนาะคือความเขียวเข้ม นะครับ ต่อการตอบสนองปุ๋ยเนี่ย ต่างกันนะครับ ต่างกันสิบเจ็ดทนกว่าครับ เข้มกว่าเขียวกว่าเสมอกว่าสวยกว่า นะครับ แต่ว่าปีนี้เอามาลองเอาเบอร์สิบแปดมาลองครับ เบอร์สิบแปดมาลองเอาเก็บข้าวปนกอนี้ออก นะครับ อันนี้คือข้าวปนนะครับ ข้าวตัวนี้ผมก็ได้มาจากเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นสายของพ่อศรีนุ่นนะครับ พ่อศรีนุ่นจังหวัดน่าน อันนี้คือข้าวเพื่อนบ้านนะครับ <laughs> แหล่งนาติดกัน หญ้าเยอะเพิ่นก็ตัดต้นตัดใบ นะครับ แต่กอดีอยู่นะฮะแต่กอเยอะ หัวออก นี่ออกมาทั้งรากทั้งโคนเลยนะครับ อันนี้คือข้าวปนนะครับ ข้าวที่เราไม่ต้องการนะครับ สีไม่เหมือนชาวบ้านเขา นี่คือ นานาเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ จะเห็นว่า นะครับ เขียว สม่ำเสมอดีทั้งแปลงเลยนะฮะ เขียวตึบลีดีแล้วก็แตกกอดีมากนะครับเนี่ยครับ ยิ่งขอบขอบแปลงนี่ ยิ่งแตกกอเยอะนะครับ ไม่เหมือนกับเบอร์สิบแปดนะครับ แปลงเบอร์สิบแปดนี่ค่อนข้าง ไม่แตกกอ เท่ากับเบอร์สิบเจ็ดเนาะ นะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ อันนี้คือเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แต่กอดีเขียวทน เขียวนานเขียวสม่ำเสมอทั้งแปลง ไม่มีข้าวปน นะครับ ไม่เห็นข้าวปนเลยนะครับ นะครับพอตากับแม่ยายผมก็ <laughs> มาถอนหญ้าออก <laughs> หญ้าค่อนข้างขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าขาดน้ำไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะฮะรอฝนอยู่หลังดำเสร็จเนาะหญ้ามันก็เลยขึ้น นะครับ ก็เดินแถวเดินถอนได้หน้าหนึ่งนี่นะฮะ นะครับ แต่กอนี่ตะพื้ตะพือเลยนะฮะเป็นตอกอตะไคร้เลยนะครับ อ่าอันเดียวกันเลยนะฮะกับแปลงของผม นะครับแปลงของผมอยู่นาคูนะครับ แต่กอประมาณนี้เลยฮะเริ่มจะมองไม่เห็นพื้นน้ำแล้วนะครับ เริ่มจะมองไม่เห็นพื้นน้ำแล้วนะครับเพราะว่ากอเริ่มแน่นแล้ว นะ มาดูอีกแปลงเนาะ อีกแปลงนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ดก็ นี่ครับพ่อกับแม่ผมก็ถอนหญ้า อันนี้เป็นผักปอดนานะครับ ที่ขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นผักปอดนา เนี่ยฮะ ก็เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่เจอบ่อยเนาะนะครับนี่ครับ ตัวผักปอดนาครับ เป็นใบขึ้นอีกหน่อยเขาจะออกดอกนะครับเป็นดอกแบบ เหมือนยังไงอะนะครับเป็นภูเป็นภูเป็นดอกสีขาวนะครับ ผักปอดนานี่ฮะเห็นเป็นช่อไหมฮะอ่า นะครับ พ่อตาแม่ยายผมก็พยายามถอนครับพยายามถอนด้วยแรงคนนี่แหละ <laughs> แปลงนี้ไม่ได้ใช้ยาคุมยาฆ่าอะไรนะก็ มาปวดหัวกับการถอนหญ้านะครับ ส่วนแปลงที่เป็นนาหวานเอาไว้กินนั้นก็ ใช้ตัดเอา ตรงไหนหญ้าขึ้นเยอะแกก็ลงไปตัดนะครับพ่อตาผมนะครับ อันนี้คือเบอร์สิบเจ็ดนะครับเขี้ยวงูทองนะครับ แปลงนั้นก็ ติดแปลงกล้วยนั้นก็เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดค่อนข้างเยอะเลยฮะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แปลงนะครับ เบอร์สิบเจ็ด สี่แปลงเบอร์สิบแปด สองแปลงนะครับ เราเน้นไปที่เบอร์สิบเจ็ดเนาะเบอร์สิบเจ็ดน่าจะให้ผลผลิตที่ค่อนข้างจะสูงกว่าแล้วก็ทนโรคแล้วก็แข็งแรงกว่าเบอร์สิบแปดนะครับ ส่วนในเรื่องของรสชาติกลิ่นหอมอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ลิ้มลองนะครับยัง ให้คำตอบไม่ได้เนาะก็ลุ้นไปพร้อมกันครับ แปลงนี้อยู่ดอนจานนะครับนี่ครับปักดำด้วยแรงคน จ้างคนดำนะครับ เขียวแตกต่างจากแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ <laughs> แปลงของเพื่อนบ้านนี่ครับเนี่ยเท่าที่เห็นนี่คือขีสีสีเขียวอ่อนเนี่ยคือ นาหวานนะครับ นะครับมีแต่หญ้านะ <laughs> หญ้าสโหน นะครับแต่ว่านี่ครับเขียวๆนี่คือแปลงพันธุ์ข้าวน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถัดไปก็เป็นเบอร์สิบแปดนะครับจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แปลงเพื่อนบ้านกับแปลงของพ่อตาแม่ยายของผมนะครับ ก็นี่ครับคือความเข้มข้นของการทำเมล็ดพันธุ์เนาะช่วงนี้ก็ ให้พ่อตาแม่ยายของผมได้ถอนหญ้านะครับถอนหญ้าเก็บข้าวปนไปเรื่อยๆ วันๆไม่ทำอะไรนะครับก็ มาคลุกอยู่แต่กับแปลงนานี่แหละ แปลงนาลูกเขยนะครับ นาตัวเองไม่ค่อยได้สนใจแล้วนะ พ่อตาแม่ยายของผมนะครับ หาเบียกมาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดครับ อันนี้คือแปลงนาของของพ่อพ่อตาแม่ยายผมนะครับที่หว่านเอาไว้นะครับ หว่านไว้กินนะครับ หว่านไว้กินก็เป็นข้าวกอขอ หกนะครับต้นสูงนะครับข้าวกอขอหกสูงครับ นะครับหว่านไว้กิน ตรงไหนหญ้าเยอะแกก็ไปตัด ครับให้ใบมันแทงใหม่ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ตัดเนาะ นะครับการตัดใบข้าวก็เปรียบเสมือนการไปทำลายโรงครัวเขานะ ก็ทำให้การสังเคราะห์แสงเขาหยุดชะงักไปต้องมาเอาพลังงานมาสร้างใบใหม่ อาจจะทำให้ เมล็ด ไม่เต็มนะครับรวงไม่ยาว เมล็ดไม่ติ่งไม่ตึงนะครับ ผลผลิตอาจจะลดลงนะครับเพราะว่า <laughs> มันเอาพลังงานไปสร้างใบใหม่อะ <laughs> นะครับก่อนที่จะไปเป็นเออก่อนที่จะเอาไปลงแบบ เออ ไปสร้างเมล็ดนะครับ นะครับมาดู นี่ครับพ่อตาผมตัดเนาะ ก็เลือกตัดเฉพาะบริเวณที่หญ้ามันเยอะหญ้ามันขึ้น แปลงพวกนี้ทำไว้กินนะครับ ทำไว้กิน ก็จะอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ก็เป็นธรรมดาครับ มาทุ่ม กำลังกายกำลังใจกับแปลง <laughs> เมล็ดพันธุ์ <laughs> อันนี้ข้าวกอขอหกเตี้ยเหมือนกันนะครับเป็น เป็นเตี้ยตัวเก่านะครับเป็นเตี้ยตัวเก่าที่ไม่ค่อยหอมเท่าน่านห้าเก้า ตัวนี้จะเป็นกอขอหกสูง นะครับ อันนี้ท่านปลูกไว้กินนะ โอเคครับวันนี้ก็พาทุกท่านมานะครับเยี่ยมชมแปลงนาเนาะนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบแปดหลายท่านก็จะเห็นแล้วนะครับว่าความแตก ต่างนะครับของสองเบอร์นี้คืออะไรบ้าง หนึ่งคือการตอบสนองของปุ๋ย นะครับเบอร์สิบเจ็ด จะตอบสนองดี เขียวทนเขียวนานเขียวสม่ำเสมอทั้งแปลงนะครับ ส่วนเบอร์สิบแปดนะครับ จะมีจุดที่ปลายใบเหลืองนะครับปลายใบเหลืองก็ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญว่ามันเกิดจาก โรคหรือแมลงอะไรนะแต่เดาว่าน่าจะขาดปุ๋ยนะครับขาดโพแทสเซียมก็เลยจะลองหว่านปุ๋ยดู นะครับให้ปุ๋ยเข้าไปนะครับปลายใบเหลือง ในช่วงระยะของการแตกกาบแตกกอเนาะ นะครับใบก็ยังไม่ได้คลุม คลุมดินคลุมน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ต้นก็ยังห่างๆกันอยู่นะครับแล้วก็ลักษณะการแตกกอของเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยจะแตกกอดีกว่า แตกกอเป็นตะไคร้เลยล่ะ <laughs> เป็นตะไคร้เลยนะครับส่วนเบอร์สิบแปดก็แตกกอในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยมองไปเปรียบด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ย สู้เบอร์สิบเจ็ดไม่ได้ ซึ่งผมก็เดาเลยว่าผลผลิต เบอร์สิบเจ็ดก็ต้องมาก่อน <laughs> น่าจะได้เยอะกว่านะครับเท่าที่ดูเนาะ นะครับสังเกตด้วยตาเปล่านะ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็สังเกตไปด้วยกันฮะ ผมก็เอาข้อมูลนำเสนอทุกท่าน อย่างที่เห็นเนาะ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ